การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมนำเสนอโครงการ UNSEEN New Series หลังรัฐบาลเริ่มผ่อนคลายล็อกดาวน์กับ ยี่สิบห้า แหล่งท่องเที่ยวสุด unseen ทั่วประเทศปลุกกระแสการเดินทางภายในประเทศ เพื่อไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยในมุมมอง Amazing ยิ่งกว่าเดิม เช่น ภาคเหนือ เขาล่องเรือตะมื่นจังหวัดพิษณุโลก ตระการตากับไฮไลท์ป่าหินลอยฟ้าแบบ สามร้อยหกสิบ องศาชมพระอาทิตย์ขึ้นและตก บนยอดเขาหินปูนสุดลูกหูลูกตา ภาคใต้ เช่นเกาะผ้าจังหวัดพังงา พรมทรายขาวกลางอันดามัน ที่รอให้คุณสัมผัสเกาะเล็กๆ แปลกตาเข้าถึงยากจนอยากไปสัมผัสอีกครั้ง ภาคอีสาน เช่นภูพระจังหวัดเลยประการพระขาวล้อมเขา ที่เกิดจากพลังศรัทธาของชาวบ้าน รวบรวมพระพุทธรูปปางสมาธิสีขาวจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ณ บริเวณยอดเขาในอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง ภาคตะวันออก เช่นสวนพฤกษศาสตร์ระยอง จังหวัดระยอง มหัศจรรย์ป่าเสม็ดพันปี ที่มีลักษณะพิเศษทางภูมิศาสตร์ในพื้นที่ชุ่มน้ำ เป็นภาพที่สวยงามไม่เหมือนใคร ภาคกลาง เช่น พระพุทธรูปหินลาวาสีดำ จังหวัดสระบุรี ปริศนาธรรมแห่งถ้ำกระบอก นอกจากนี้ ททท.ยังขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการการท่องเที่ยว ฝ่าวิกฤตและเสริมสภาพคล่องธุรกิจไปด้วยกัน ด้วยการจัดโปรโมชั่น สนับสนุนผู้ประกอบการในโครงการ UNSEEN New Series น้ำใจไทยช่วยไทยในรูปแบบซื้อก่อนเที่ยวทีหลัง ที่มอบสิทธิพิเศษมากมายให้กับคนไทยที่รักการท่องเที่ยว ติดตามรายละเอียดและความมหัศจรรย์ของเมืองไทยได้ที่ Facebook Amazing Thailand หรือโทร หนึ่งหกเจ็ดสอง เพื่อนร่วมทาง